สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมต้นนะครับ พร้อมเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับผม พร้อมกับสภาพอากาศที่เลวร้าย มีทั้งลมนะครับ มีทั้งอากาศหนาวนะครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำนะครับ แนวทางดีๆนะครับ เอาไปปรับใช้ที่สวนท่านนะครับ เผื่อท่านไหน ที่ติดตามมาตั้งแต่นานๆนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับผมณปัจจุบันวันนี้นะครับ วันนี้ผมอัพวิดีโอนี้ก็ เริ่มมีความเย็นเข้ามาแล้วนะครับ อากาศเนี่ยเริ่มเย็นแล้วรู้สึกได้เลย แล้วก็ข่าวบอกว่าจะเข้าหนาวกลางเดือนตุลานะครับ ในโซนภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือเนาะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจัดการแล้วก็เตรียมความพร้อมนะครับ เพื่อจะให้ต้นไม้หรือต้นทุเรียนของเราเนี่ย มันทรงตัวได้นะครับ มันไม่โทรมมากแล้วก็มัน พูดง่ายๆคือมันยังสภาพดีอยู่นะครับ ก่อนอื่นเลยเรื่องของอาหารนะครับ เรื่องของอาหาร การเสริมอาหารทางใบนะครับ ในช่วงหน้าหนาว เบาได้เบานะครับ พูดง่ายๆเลย พยายาม นานๆทีนึงนะครับ จะไม่เคี่ยวไม่เข็นเหมือนในช่วงที่เป็นช่วงฝนแล้วนะครับ ทีเนี้ยเหตุผลนะครับ เหตุผล คือผมต้องขอ อธิบายก่อนว่าไอ้ใบในใบทุเรียนเราเนี่ยนะครับ เวลามันได้รับสารอาหารเข้าไปนะครับ สารอาหารทุกสิ่งทุกอย่างแหละ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยทางดิน ปุ๋ยทางใบ ฮอร์โมนฮอร์โมนทุกอย่างนะครับ มันได้รับเข้าไปแล้วนะ มันจะแปรรูปอยู่ในสภาพของแป้งนะครับ อยู่ในอยู่สะสมที่ใบ นะครับ สะสมที่ใบในรูปของแป้งนะครับ ทีนี้ เชื้อรานะครับ ในเมื่ออาหารมันถูกสะสมไว้ที่ใบ แล้วในช่วงหน้าหนาวเราเคยสังเกตต้นไม้ของเราไหมครับว่าไม่ค่อยจะถอดยอดนะ อ่ะอันนี้พูดกันตรงๆเลยนะครับ นี่คือพูดตาม สภาพเป็นจริงที่สวนผมเป็นอยู่ แล้วก็หลายๆท่านนะครับ ในพื้นที่ใกล้เคียงผม ในช่วงหนาวเขาจะไม่ค่อยถอดยอดนะครับ ในเมื่อไม่มีการถอดยอด สารอาหารพวกนี้ ก็จะไม่ถูกนำไปใช้งาน นะครับ ก็จะไม่ถูกนำไปใช้งาน ก็จะถูกเก็บไว้ที่ใบนี่แหละสะสมไว้ที่ใบ ทีเนี้ย ไอการสะสมที่ใบเนี่ยมันก็มีข้อดีแล้วก็ข้อเสีย นะครับ แป้งเชื้อราก็ชอบนะครับ นี่แหละปัญหามันอาจจะ หลายๆปัจจัยนะครับบวกบวกทั้งน้ำค้างด้วยราน้ำค้างนะครับ ก็เข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันเอื้อต่อการเกิดเชื้อรา ทางใบมากเลยนะครับ ในช่วงที่เป็น หน้าหนาว พยายามนะครับ ปุ๋ยทางใบหรือปุ๋ยทางดิน เบาได้เบานะครับพยายามให้ น้อยๆเข้าไว้เดี๋ยว หมดหนาวค่อยว่ากันนะครับ ในช่วงหนาวเราก็พยายามทรงๆตัวทีนี้ในเรื่องของน้ำนะครับเรื่องของน้ำ น้ำพยายามตีวงให้กว้างเข้าไว้ นะครับตีวงให้กว้างเข้าไว้ ทุเรียนท่านไหนที่ทำผลผลิตก็ว่ากันไปนะครับสูตรใครสูตรเรา คลิปนี้ผมขอแนะนำท่านที่ปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับ น้ำตีวงให้กว้างๆเข้าไว้ สมมุติว่าทรงพุ่มอยู่ตรงนี้เนาะปลายยอดอยู่ตรงนี้เลยทรงพุ่มออกมาเลยไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเล็กทุเรียนปลูกใหม่ นะครับตีวงน้ำให้เลยทรงพุ่มออกมา เหตุผลมันมีอยู่คือว่านะครับในช่วงหน้าฝน ในช่วงหน้าฝนเนี่ย เวลาฝนตกนะครับดินมันเปียกหมดทั้งแปลง พอนึกออกไหมครับดินมันเปียกหมดทั้งแปลงทีนี้ ระบบรากเขาเดินอะตามน้ำออกมาเดินออกมาน้ำอยู่ไหนเดินเดินไปทั่วนะครับ มันเลยทรงพุ่มออกมาแล้วไม่เชื่อนะครับลองไปดูได้เลย ระบบรากนี่เลยทรงพุ่มมาเยอะมากนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดหนาวมันไม่มีฝน นะครับไม่มีฝนบวกกับสภาพอากาศที่มีลมตีใบอยู่เรื่อยๆทำให้ใบมีความแห้งคายน้ำได้มากกว่าปกติ นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ตีวงน้ำให้ถึงปลายรากฝอยนะครับหรือเลยทรงพุ่ม ปลายรากฝอยจะเกิดความเสียหาย ทำให้เกิดอาการขาดน้ำนะครับ ใบเหลืองก่อนอันดับแรก หนักเข้านะครับยอด แห้งเป็นก้านธูปเหมือนเชื้อรา นะครับทุเรียนในโซนภาคอีสานก็จะเป็นกันแบบนี้นะครับ พยายามตีวงน้ำให้กว้างเข้าไว้และให้ในปริมาณที่มากกว่า ปกติ ในช่วงหน้าหนาวนะครับ เราอาจจะสองวันหนึ่งทีก็ได้นะครับ แต่ให้แต่ละครั้งให้มันมากเข้าไว้ นี่เป็นเทคนิคที่ผมทำอยู่ที่สวนนะครับท่านไหนจะตามก็ได้ไม่ตามไม่ว่ากันนะครับ เรื่องนี้ไม่ว่ากัน ถ้าเกิดเราตีวงน้ำไม่ได้นะครับตีวงน้ำไม่ได้ใบพวกนี้ จะมีปัญหาเลยเกิดอาการขาดน้ำทันทีเพราะว่า ปลายยอดนะครับ กับปลายรากให้มองเป็นอันเดียวกัน ปลายรากเสียหายปลายยอดเสียหายนะครับให้มองเป็นอันเดียวกันไปเลย ไม่อยากให้ยอดเสียหายนะครับ เก็บปลายรากไว้ให้ได้ นั่นคือการให้น้ำให้ถึงปลายรากให้ได้นะครับ อ๋อช่องนี้มันเดินยากเดี๋ยวผมไปเดินช่องง่ายๆผมดีกว่า สละคุณแม่นี่ผมพยายามเอาออกหลายครั้งแล้วเอาออกไม่ได้สักทีนะครับ คุณแม่ไม่ให้เอาออก นี่ครับและทีเนี้ยเรื่องของเชื้อรา นะครับเป็นกันบ่อยเรื่องของเชื้อรา ราที่เกิด ขึ้นในช่วงหน้าหนาวก็คือราน้ำค้าง นะครับราน้ำค้างซึ่งมันเกิดจากน้ำค้างหรือหมอกนะครับที่ ที่หล่นลงมานะครับเกาะที่ใบ ซึ่งไอหมอกตัวนั้นมันมีความเป็นกรดอยู่นะครับ บวกกับ สภาพอากาศที่เอื้ออำนวย และปริมาณแป้งในใบ ที่มันไม่ได้มีการแตกยอดมันไม่มีการนำสารอาหารขึ้นไปใช้ นะครับ ก็เลยเกิดเป็นราน้ำค้าง มันจะเป็นจุดนะครับเป็นจุดสีดำๆเหลืองๆเป็นจุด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 นะครับ นี่แล้วก็ โดนแดดนะครับ หนาวก็มีแดดนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ ทางทิศตะวันตก มันจะเป็นซันเบิร์นนะครับมันจะเป็น ใบออกจะเหลืองๆแห้งๆกล้านๆนะครับ ปัญหานี้นะครับดันน้ำเลยนะครับอัดน้ำขึ้นไปช่วยได้ ส่วนราน้ำค้างก็ ตัวยา ฉีดยาเชื้อรา ท่านไหนมีวิชาก็ หามานะครับผม ส่วนท่านไหน อยากทราบก็ คลิปเดิมๆผมมีเยอะแยะนะครับเรื่องของยาเชื้อราแต่ผมพูดคลิปนี้คงไม่หมดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับไปดูเรื่องของการทำใบนะครับผม มีการบอกตัวชื่อยานู่นนี่นั่นไว้หมดนะครับ เรื่องของยากันแมลงยากันเชื้อรายากันเพลี้ยนะครับ ทีนี้เรื่องของลมนะครับ ปัญหาเยอะนะครับ ปัญหาเยอะ เรื่องของลมนะครับ ลมจะตีฝั่งทางทางทิศเหนือ นะครับไอ้เรื่องของลมเนี่ยคือเราทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับ ต้องยอมรับสภาพ เรื่องของลม สิ่งที่ทำได้ก็คือดันน้ำครับ ดันน้ำเท่านั้น เราจะสแลมมุงข้างบนก็ไม่ได้ครับต้นมันใหญ่แต่ต้นเล็กได้ ต้นเล็กๆเพิ่งปลูกใหม่สองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนไม่ถึงปีอย่างเงี้ย ได้นะครับเอาสแลมมุงได้เลยนะครับ แล้วก็ อ่าเรื่องของอ่า อะไรอีกล่ะ แมลงก็ไม่ค่อยจะมี นะครับแมลงก็ไม่ค่อยจะมี ก็หมดแล้วนะครับเรื่องของหน้าหนาว อ๋อการใส่ปุ๋ยทางดินเนาะการใส่ปุ๋ยทางดินและทางใบลืมบอกไป ที่ผมบอกก็เบาๆอ่ะนะครับ ก็หลายท่านอาจจะใส่ เคยใส่เจ็ดวันครั้งสิบวันครั้ง นะครับ เราก็อาจจะ drop ลงมาหน่อยอาจจะสักสามสิบวันครั้งหนึ่งนะครับ ลดลงมาครึ่งหนึ่ง อ่ะแล้วก็มีคน คนบาง มีท่านบางท่านเนาะที่เขาถามว่าใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเยอะไหมใส่ปุ๋ยยังไง เขาบอกใส่ทุกสองเดือนเนี่ยอันที่จริงตัวเองเนี่ย ใส่ทุกเจ็ดวันอันที่จริงอ่ะบอกไปเลยนะครับไม่ต้องอายนะครับ บอกไปเลยไม่ต้องอาย เฮ้ยเราฉีดปุ๋ยทางใบทุกเจ็ดวันนะเราใส่ปุ๋ยทางดินทุกสิบวันนะ บอกไปเลยครับเราขยัน มันไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับ ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งโทรหาผมนะครับบอกว่า เออเขาถามว่าใส่ฉีดปุ๋ยทางใบยังไงก็บอกฉีดทุกเจ็ดวันเขาหัวเราะนะครับเขาบอกว่า เออขยันอะไรนักหนาอะไรประมาณนี้ครับ คนเราจะสำเร็จนะครับในสิ่งที่คนอื่นทำไม่สำเร็จนั่นแหละครับ อืมหมดแล้วนะครับ หมดแล้วอ่ะตอนนี้ยอดชุดที่สามก็ออกมาแล้วนะครับ ประมาณนี้แหละ ปีนี้ก็จะทำใบสามชุดนะครับก่อนที่จะติดผลผลิต แล้วก็มีเรื่องของเพลี้ยนะครับเข้ามารบกวนเล็กน้อยเดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้นะครับเรื่องกำจัดเพลี้ย ใบมีการสะสมอาหารได้ดีนะครับที่เป็นคลื่นๆแบบนี้นะครับ นี่คือ ถูกสะสมอาหารไว้ โอเคแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ